สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ เรื่องราวของเจ้ากุญแจครับ Suzuki Swift นะครับ รุ่นปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบเจ็ด นะครับ เกี่ยวกับการเปลี่ยนถ่านรีโมทนะครับ เพราะเราสามารถเปลี่ยนเองได้ ไปดูกันครับ อันดับแรกนะครับก็ให้เราทำการนะครับ ดันออกไปด้านข้างนะครับ ดัน ดันออกไป เราดึงกุญแจออกมาครับ นะครับ แล้วเราก็มาดูที่ตรงจุดนี้นะฮะ มันจะมีลักษณะเป็นร่องนะครับ นี่นะครับ จะมีลักษณะเป็นร่องแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆใช้ไขควงแบนนะครับ จะเป็นไขควงแบนหรือจะเป็นปลายตะไบที่ตัดเล็บของคุณผู้หญิงนะครับ ที่ใช้เอาไว้ใช้แคะเล็บนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ว่าก็ถ้าเป็นกุญแจ เอ่อ ไขควง ไขควงแบน ไขควงวัดไฟลักษณะนี้นะครับ ไซส์นี้ก็จะง่ายขึ้นนะครับ จิ้มลงไปนะครับ บิดเล็กน้อยนะครับ บิดเล็กน้อย แล้วตรงนี้มันจะมีพื้นที่ว่างครับ สำหรับผู้ชายที่มีเล็บที่แข็งแรงครับ ก็เอาเล็บสอดเข้าไป นี่นะครับ พอผมสอดเข้าไปก็ไล่เลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว เล็บฉีก <laughs> จะบอกเขาเล็บแข็งแรงนะครับ นี่ครับ เปิดมาก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็จะเป็น นี่เป็นฝาหลังมันก็ไม่ต้องไปทำอะไรมัน ก็วางนะครับ ตัวรีโมทก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านในนะครับ เขาก็จะมีแผงวงจร มือเปียก อย่าพยายามไปโดนแผงวงจรมันนะครับ ก็อย่าไปยุ่งกับมัน เพราะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็วางเขาไว้ เราก็มาดูตรงแผ่นนี้นิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มยางอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเปิดมาแล้วรู้สึกว่าเออมันสกปรกก็สามารถใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆหรือจะใช้การเป่าก็ได้นะครับ ก็ให้ฝุ่นละอองมันออกไปจากหน้าสัมผัสตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มกดอะไรครับ มันทั่วไปไม่มีอะไร เขาล็อกไว้มันไม่ไปไหนอยู่ละ ตัวนี้ก็ถอดไปทำความสะอาดได้นะครับ เราก็วางเข้าไปที่เดิมก่อน ถ่านตัวถ่านหรือแบตเตอรี่รีโมทนะครับ เราก็ ใช้ไขควงครับ งัดเบาๆครับ ตรงนี้ออกมานะครับ ให้ออกมานะครับ ด้านบวกนี่ครับ ด้านบวก ด้านบวก ด้านบวกจะอยู่ด้านบนนะครับ เวลาเราซื้อมาเปลี่ยน เราถอดมายังไงนะครับ เราก็ใส่กลับเข้าไปแบบนั้นนะครับ ก็จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ที่อยู่ในท้องตลาด ถ้าเกิดว่าซื้อตาม ร้านออนไลน์นะครับ เขาขายยกแผงเลย ยกแผงเลยนะครับ ก็จะ ถูกมากๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราดูแลเองได้แบบนี้นะครับ ซื้อถ่านมาเปลี่ยนเองได้ก็จะเป็นการประหยัดนะครับ ขั้นตอนการใส่นะครับ ก็ ตอนที่เรางัดขึ้นมานะครับ งัดจากตรงนี้นะครับ อีตอนลงเนี่ย เราก็เอาหัวมันลงไป สำคัญด้านบวกต้องอยู่ด้านบนนะครับ เพราะว่าด้านล่างเป็นลบ อย่าใส่กลับด้านนะครับ ก็กดลงไปเบาๆครับ พอกดลงไปเบาๆ มันก็จะไปเข้า ไปเข้าเหลี่ยมเงี่ยงล็อกของมันไว้อยู่ละ กดลงไปเบาๆแค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้ก็ได้ละ คราวนี้เราก็เอาวางไว้ที่เดิม ปุ๊บ นี่ วางไว้นะครับ แล้วก็เอาฝาหลังมานะครับ ฝาหลังประกบ อันนี้ อันนี้เป็นเบอร์โทรผมเผื่อกุญแจหาย ถ้ามันหายปุ๊บ เผื่อเขามีคนใจดีโชคดีเขาอาจจะโทรกลับมาหาผมอะไรเงี้ยครับ ก็เลยแปะไว้ ก็ อันนี้ก็พอเราประกบหน้าหลังเสร็จปุ๊บก็ นี่เลย กดเข้าไป ปั๊บ กดเข้าไปเลยครับ นี่ มันก็จะเข้ารูปเข้ารอยของมันเหมือนเดิม นี่เรามาลองไฟดู นี่เหมือนเดิมครับ ว้าว เอาละครับ นี่ก็เป็นการแกะรีโมท รถนะครับ ที่เราเอาไว้เป็น ตัวจุดสตาร์ทปลดล็อก ประตูนะครับของ Suzuki Swift รุ่นปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบเจ็ด นะครับ เราก็ใส่ตัวนี้กลับเข้าไป ปั๊บ เรียบร้อยนะครับ ก็ใส่เคส นี่ผมก็ใช้ตามตลาดนัดเนี่ย ปอกอันนี้แปดสิบบาท ก็ใช้มาสักสามสี่ สามปีแล้วเนี่ย ก็ทนดีครับ เอาละครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่เพิ่งได้รถ Suzuki Swift นะครับ ได้มาก็ จะได้เก็บความรู้ตรงนี้เอาไปเป็นวิธีการเปลี่ยนถ่านรีโมทด้วยตัวเองนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ SJ GARAGE นะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามกันมาอย่างดีเลยนะครับ ยาวๆเลย ขอบคุณมากๆครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ